จุดยืนชัดเจนแม้ก็มีกินมีใช้ นักร้องสาวดังที่เผยสาเหตุทนไม่ไหวต้องมาเรียกร้องนั่นเองแม้มีกินมีใช้ก็ไม่เดือดร้อนนั่นเอง แต่ในการเมืองที่มาแรงต่างคนต่างให้ความสนใจอย่างมากมาย การแสดงความคิดเห็นล่าสุดของแกนเกณฑ์เก้านั่นเองด้วยว่าที่กัดเกณฑ์เก้านั้นหรือแกนนั้นเดอะสตาร์รีทวิตเตอร์ข้อความหนึ่งที่จากส่วนคนดังกล่าวที่กล่าวว่ามันก็ยังอยู่จริงนะคะ คนที่ไม่สนใจในการเมืองอะไรเลย แต่มันก็มีนิดเดียว แต่พอรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ได้เดือดร้อนอะไร ก็มีกิน ก็มีใช้ มองว่าใครจะเป็นนายกใครจะสุดท้ายก็อยู่มีฐานะดีเหมือนเดิมนั่นเอง แค่นี้ก็ใกล้ตัวและจะเห็นหลายคนแล้วนะคะ ก็เชื่อว่ามีอีกเยอะเลยค่ะมากๆละค่ะ แต่สภาพในการประมาทนี้แล้วก็ลองส้มสนใจหน่อยไหมคะใจหน่อยไหมคะ สาวแกรนนั้นก็ดีในทวิตเตอร์และก็สนิทบอกอีกว่าฉันก็เป็นหนึ่งคนนั้นก็ต้องเป็นประเทศนั้นก็จะเป็นยังไงก็นึกว่ามีกินมีใช้และไม่เดือดร้อนอะไรเลยนะคะ แต่ก็บอกมาเรียกร้องเพราะว่าทนไม่เห็นสภาพแบบนี้ไม่ได้ยังไงล่ะ คนแก่เขาก็ทนไม่เห็นมีบ้านอยู่ ก็ไม่มีเงินซื้อข้าว คนนี้ก็ไม่มีวันว่าไม่ได้ลืมตาดูอ้าปากเพราะว่าลูก ถูกกดไว้นั่นเอง ทุกคนก็สมควรที่จะได้มีสิทธิ์มีชีวิตที่ดีกว่านี้ ถ้าการเมืองดีทุกอย่างก็จะดีขึ้น